คนรักชาติก็ต้องออกไปปกป้องด้วยการแสดงออกครับดูจากดาราศิลปินดังๆปัญญาอ่อน คนรักชาติไม่จำเป็นต้องไปเดินประท้วง มึงเข้าใจผิด ถามว่าน่าเป็นการรักไหมก็รัก แต่วิธีการรักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มึงไปเดินมึงจ่ายภาษีปีละกี่บาทตอบกูหน่อย มึงไปเดินมึงบอกว่ามึงรักชาติด้วยการไปแสดงออกด้วยการรักชาติด้วยการไปเดินม็อบ กูแสดงออกการรักชาติด้วยการจ่ายภาษี มึงจ่ายภาษีปีละกี่บาทกูจ่ายภาษีปีละล้านกว่าบาท มึงจ่ายกี่บาททุกวันนี้ แล้วการที่กูทำประโยชน์เพื่อสังคม ในการสอนธรรมะ นี่ไม่เรียกว่าการรักชาติเหรอ กูรักชาติกูจึงพยายามสอนให้คนเป็นคนดี เมื่อคนเป็นคนดี คนเหล่านั้นจะสามารถทำให้ชาติเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใคร คนชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ็กซ์ ถ้ามึงไม่หยุดพิมพ์มึงเตรียมตัวถาวร การที่รักชาติมันแล้วแต่ว่ามึงจะทำเพื่อชาติยังไง ถ้ามึงบอกว่าการรักชาติเท่ากับเดินม็อบ แล้วคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศล่ะเขาลงมาเดินกับมึงไหม เท่ากับเขาไม่รักชาติเหรอ สถาบันต่างๆอยู่ในฐานะแห่งความเคารพ เขาลงมาเดินม็อบไหม ถ้ามึงบอกว่าต้องออกมาแสดงออกด้วยการเดินม็อบเท่ากับการจะรักชาติ แล้วพระล่ะต้องออกมาเดินม็อบไหม มึงมันปัญญาอ่อน เพอเจอร์ การรักชาติ มึงต้องทำกันไปคนละบทบาทหน้าที่ใครจะเดินม็อบก็เดินไป ใครจะนั่งอยู่บ้านแล้วสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัวตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่ก็เรียกว่ารักชาติ ช่วยเหลือสังคมด้วยการบริจาคข้าวของเครื่องใช้กับสังคมต่างๆนานานั่นก็เรียกว่ารักชาติ มึงอย่ามาพูด ว่าการต้องไปแสดงออกว่าเป็นการรักชาติตอแหล บางคนไปแสดงออกก็เอาคอนเทนต์ บางคนไปแสดงออกก็เอายอดไลค์ยอดแชร์ ไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวกับเขาให้คนติดตาม แต่ไม่ได้มีเจตนาในการรักชาติจริงแต่แค่ไปเดินเกาะกระแสไปเดินตามกระแสกูพูดถึงบางคนนะกูไม่ได้พูดทุกคน มึงไปแหกตาดูในม็อบจะมีสักกี่คนที่รักชาติ รักจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีเหตุผลเคลือบแฝงไม่มีผลประโยชน์เคลือบแคลง มีสักกี่คน ไปแหกตาดูยอมรับความจริงบ้าง ดาราหลายคนไปเพราะตามกระแส กลัวจะไม่มีใครสนับสนุนก็เลยไปหากระแสกับตรงนี้เพื่อให้คนสนับสนุนในม็อบ ดาราหลายคนก็ไปด้วยความรักใคร่เอ็นดูต่อประเทศชาติบ้านเมืองอยากเห็นสังคมดีขึ้นกว่าเดิม มึงอย่ามาบอกว่าการลงถนนการแสดงออกทางสัญลักษณ์การแสดงออกด้วยการพูดเรื่องการเมืองเท่ากับรักชาติ ปัญญาอ่อน สังคมเราทุกวันนี้มันตัดสินอะไรกันฉาบฉวย ขาดปัญญาโง่เขลา เขาหลอกเอาก็โง่เชื่อ ตัดสินทุกอย่างได้จากสายตามองเห็นแต่ไม่ได้พิจิตพิจารณาไม่ใคร่ควรตามหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์หลักการว่าใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริงถูกหรือผิด ไม่พิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงไม่พิจารณาอย่างแยบคาย นี่กูไม่ได้พูดเรื่องการเมืองกูพูดเรื่องสันดาน อย่างนี้คนนอนป่วยติดเตียงไปออกม็อบกับมึงไม่ได้ก็เท่ากับไม่รักชาติเหรอ เด็กนักเรียนประถมมัธยมมันไปม็อบไม่ได้เพราะพ่อแม่ไม่อนุญาตให้ไปนั่นเท่ากับมันไม่รักชาติเหรอ ฮะ คลั่งโง่โง่ คนสันดานอย่างมึงนะควรไปรักษาสมองควรไปรักษาสติ ไม่ควรออกมาอยู่ในโลกนี้ เพราะมึงมีตรรกะได้ห่วยแตกมาก ตรรกะโคตรป่วย เพราะสังคมมีคนตรรกะป่วยๆแบบนี้ตรรกะเพ้อเจ้อแบบนี้ไงสังคมมันถึงเจริญได้ยาก เพราะมีพวกคลั่งๆแบบนี้แหละ มันเลยเป็นเหตุให้คนในสังคมทะเลาะเบาะแว้งกัน เบียดเบียนกันตลอดเวลาเพราะมีคนตรรกะปัญญาอ่อนป่วยๆแบบนี้นี่แหละ หนักแผ่นดิน ไม่คิดจะสร้างความเจริญคิดแต่จะสร้างแต่ความขัดแย้ง ใครไม่เห็นด้วยกับมึงมึงด่า ใครไม่ยอมรับตามคนที่มึงยอมรับมึงด่า ก็สังคมมันเป็นแบบนี้ มันเลยทะเลาะกันชิบหายวายป่วงไปหมดเพราะมันลงให้กันไม่ได้ ขัดผลประโยชน์ไม่ได้ ถ้ากูชอบมึงต้องชอบมึงไม่ชอบกูเกลียด นี่ไงสันดานมันชั่ว แทนที่เขาไม่รักแบบมึงมึงไม่ต้องไปสนใจเขามึงจะรักมึงก็รักไป แต่ไม่ใช่มึงไปบังคับชาวบ้านมารักแบบเดียวกับมึง เขาไม่รักมึงจะไปบังคับให้เขารักทำไม ก็ในเมื่อเขาไม่รัก เขาไม่ชอบรัฐบาลเดียวกับมึงเขาไม่ชอบฝ่ายค้านเดียวกับมึงมึงจะไปบังคับให้เขาชอบได้ยังไง สังคมห่วยห่วย สันดานห่วยห่วย คลั่งเนี่ยมันจะมีคลั่งไม่กี่อย่างหรอก คลั่งชาติแบบป่วยๆ คลั่งศาสนาแบบโง่ๆ ทุกวันนี้เศรษฐกิจแย่จะตายห่าอยู่แล้ว กูเห็นไปนั่งทำม็อบกันเยอะๆๆจะให้ทำรัฐประหาร ปัญญาอ่อน เศรษฐกิจมันยังพังไม่พออีกเหรอมึงคิดไม่ได้เลยเหรอ มึงคิดจะขัดขวางคนคนหนึ่งบริหารประเทศเพียงเพื่อ เพียงเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมึงหรือความเกลียดชังของมึงแต่มึงไม่คิดเลยว่าประเทศจะเศรษฐกิจเป็นยังไง มึงคิดเยอะๆ มึงทำอะไรอย่าเอาแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งมองเห็นคนอื่นเขาด้วยว่าคนอื่นเขาไม่อยาก มึงจะมาอยากคนเดียวไม่ได้มึงจะมาคิดเองเออเองไม่ได้ว่าต้องทำแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเอาแบบนั้น หัดมองถึงประโยชน์ส่วนรวมซะบ้างแล้วอย่ามาคิดเอง มึงพูดว่าแบบนี้เรียกว่าประโยชน์ส่วนรวมแต่ทำไมกูไม่คิดแบบมึงล่ะ แล้วมึงจะมายัดเยียดให้กูได้ยังไงล่ะว่ากูต้องคิดแบบเดียวกับมึง มึงบอกอันนี้แหละเป็นประโยชน์ต่อประเทศบ้านประเทศชาติบ้านเมืองแต่กูไม่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองยังไงก็กูไม่เห็นมันเป็นประโยชน์มึงจะให้กูยอมรับว่าเป็นประโยชน์ได้ยังไง มึงต้องตั้งสติ พวกเรากปปสมึงจะพวกไหนมึงก็ไปไกลๆมึงไม่ต้องมาพวกกับกูกูไม่พวกใครทั้งนั้นน่ะ กูไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายใครทั้งนั้น กูมีหน้าที่ในการเตือนสติทุกฝ่าย ให้ระงับยับยั้งสติสัมปชัญญะตัวเองให้มีสติในการใช้ชีวิตอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันสังคมมันบอบช้ำมากพอแล้ว เศรษฐกิจเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ชิบหายวายป่วง ใช้ชีวิตพวกมึงก็ข้าวยากหมากแพงจะตายห่าอยู่แล้วมึงไม่ลำบากกันเลยเหรอต่อข้าวยากหมากแพงราคาทุกอย่างขึ้นหมื่นแต่เงินเดือนมึงขึ้นหรือเปล่า ก่อนมึงจะไปวุ่นวายกับอะไรมึงกลับมาจัดการตัวเองก่อนไหม ก่อนมึงจะไปเยอะๆๆๆๆใครกลับมาดูตัวเองก่อนว่าตัวมึงเองดีแล้วหรือยัง ตัวมึงเองยังไม่ดีด้วยซ้ำ การเงินการทองมึงยังลำบากลำบนอยู่เลยแต่ไปเย้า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 ว่าเขามันจะได้หาอะไรขึ้นมา กูไม่พวกใครเท่านั้นแหละ ใครจะสีไหนก็สีไปกูไม่สีอ่ะ กูอยู่สีขาวเนี่ย มึงไปทะเลาะกันเศรษฐกิจมันยิ่งพัง มึงไม่เห็นแก่ประชาชนตาดำๆบ้างหรือไง ความลำบากลำบนมันเต็มไปหมด มึงเองก็ยังลำบากมึงเองก็ยังบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีมึงยังไปซ้ำเติมทำให้เศรษฐกิจมันไม่ดีหนักเข้าไปอีก กูขายของทุกวันนี้ลำบากมาก กูไม่เคยมานั่งกินข้าวแล้วขายของทุกวันนี้กูต้องมานั่งกินข้าวนั่งแหกปากขายของไปด้วยไม่งั้นขายไม่ได้ มึงรู้ไหมความลำบากในการหาเงินหาทองทุกวันนี้มันหายากขนาดไหน มึงอย่าไปซ้ำเติมให้มันหาทำยากเข้าไปอีกให้เศรษฐกิจมันฝืดเคืองให้เศรษฐกิจมันลำบากเข้าไปอีก มึงกลับมาดูความเป็นจริงหน่อยตอนนี้มันชิบหายขนาดไหนแล้วมึงยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะกันเศรษฐกิจมันยิ่งหนักลงกว่าเดิม มึงยิ่งไปประท้วงกันเศรษฐกิจมันยิ่งพังมากกว่าเดิม กูถึงบอกมึงประท้วงไปมึงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ไม่ใช่มึงไม่มีสิทธิ์ในการประท้วงประท้วงไปเถอะ ถ้ามันเกิดประโยชน์นะ แต่มึงอย่าลืมกลับมาทำด้วยตัวเองก่อนอย่าลืมกลับมาแก้ไขตัวเองก่อนก่อนจะไปแก้ไขคนอื่น แก้ไขตัวเองได้แล้วหรือยัง มึงยังแก้ไขตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ มึงจะไปแก้ไขใคร กูเห็นลูกศิษย์กูแต่ละคนขึ้นมาตั้งคำถามมากูเนี่ย ช่วงนี้ขายของยากมากเลยช่วงนี้ขายของลำบากมากเลยช่วงนี้ขายของขาดทุนมากเลย กูไม่เคยเห็นอะไร บ่นกันได้มากเท่ากับยุคนี้ ยุคนี้ศาสนาก็จะพัง เศรษฐกิจก็จะชิบหาย บ้านเมืองก็จะล่มจม คนก็เบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันกูไม่เคยเห็นยุคไหนชิบหายเท่ายุคนี้ กูอยู่มาสามสิบเก้าปีกูเห็นนี่แหละหนักที่สุด โดยเฉพาะเรื่องศาสนาวัดวาราม โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจการฝืดเคืองของการหาเงินหาทอง หัดตั้งสติกันเลยเถอะ มึงจะสร้างความชิบหายกันไปถึงไหน กูไม่ได้ด่าม็อบนะ ม็อบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยากทำทำไป แต่มึงอย่าลืมความชิบหายมันมี และกูก็ไม่ได้ด่ารัฐบาล ถ้ารัฐบาลมึงบริหารไม่ดีมึงก็ต้องรับผิดชอบต่อความชิบหายที่มึงสร้างให้เขา มึงต้องตั้งสติรัฐบาลก็ต้องตั้งสติในการบริหารชาติบ้านเมืองให้มันเหมาะสม ไม่ใช่เอาแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งแต่มึงไม่เอาประโยชน์ของประชาชนบ้านเมือง คนที่จะขวางรัฐบาลมึงก็ต้องมั่นใจว่าวิธีการที่มึงทำมึงสามารถทำได้ดีกว่ารัฐบาล สามารถทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญได้กว่ารัฐบาลทำ มึงต้องพิจารณาหาทางออกทางแก้กันทั้งสองฝ่าย รัฐบาลก็ฟังสั่งเสียงประชาชนบ้างเขาออกมาร้องแรกก็เชิญก็หาไปฟังก็บ้างว่าเขาต้องการอะไร ไปเรียนรู้บ้างวิธีการบริหารน่ะ รับฟังจากเขาหน่อยว่ามันจะช่วยบริหารได้ไหม คนที่ร้องเรียนรัฐบาลก็เอาเหตุผลไปไม่ใช่ไปไล่เขาอย่างเดียว มึงต้องเอาเหตุผลไปบอกเขาเอาวิธีนี้ไปบริหาร มึงแนะนำก็สิถ้ามึงเก่งอ่ะ ไม่ใช่ไปไล่อย่างเดียวไล่มันจะมีประโยชน์หาอะไร นายกคนหนึ่งตกไปคนหนึ่งขึ้นมามันก็พวกเดียวกัน สุดท้ายมันก็นโยบายในการบริหารประเทศเหมือนเดิม มึงต้องแนะนำวิธีเขาวิธีในการบริหารต่อจากนี้ควรทำยังไงเสนอหนังสือขึ้นไปสิ ทำเป็นโครงร่างโครงเรื่องขึ้นมาเลยเอานโยบายตัวนี้ไปทำได้ไหมประเทศมันจะได้ดีขึ้น มึงเอาวิธีการแบบนี้ไปคุยกับฮุนไดได้ไหม ฮุนดอยอะนะ ลองเอาไปคุยดูซิเผื่อมันจะดีขึ้น มึงเสนอไปสิ ไม่ใช่มานั่งด่าเขาแต่ไม่บอกวิธีเสนอแนะ รัฐบาลก็หัดฟังเสียงประชาชน ประชาชนก็หัดเสนอข้อชี้แนะแก่รัฐบาล ไม่ใช่นั่งด่ากันอย่างเดียว มันไม่ง่ายก็กูรู้ว่ามันไม่ง่ายไง มึงก็รู้ว่ามันไม่ง่ายแล้วมึงไปนั่งร้องแรกกับเชิญมันได้หาอะไรล่ะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้แล้วมึงจะมานั่งร้องแรกกับเชิญให้มันปั่นประสาทกันสุดท้ายเศรษฐกิจพัง สุดท้ายพวกมึงกันเองนี่แหละชิบหาย มึงบอกไม่ง่าย ใช่แล้วมึงทำได้ไหมไม่ได้อ้าวทำไม่ได้แล้วทำทำไมอ่ะ สุดท้ายคนที่รับผลของการกระทำก็คือมึง ชิบหายกันทั้งสองฝ่าย สุดท้ายก็พากันพังไปหมด กูไม่เห็นจะมีหาอะไรดี สุดท้ายคนตาดำๆอย่างกูคนตาดำๆอย่างพวกมึงต้องมานั่งรับผลจากการทะเลาะกันกับอีสองฝ่าย มันตีกันมันได้ผลประโยชน์ แต่คนเสียประโยชน์คือพวกกู จะพูดกันเดี๋ยวเข้าตัวไม่มีอะไรเข้าตัวกูหรอกอะไรจะเข้าตัวควายธนูเหรอ ฮะ ตะปูเข้าท้องกูเหรออะไรจะเข้าตัวกูได้ไม่มีอะไรเข้าตัวกูได้หรอกกูไม่ได้พูดอะไรผิด กูพูดทุกอย่างถูกต้องหมด ไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนแม้แต่ประการเดียว ใครว่าที่กูพูดไม่จริงพูดมาสิ สั่งหมอนจะได้พวงกุญแจเคมสิจ้า มึงมาบอกกูตรงนี้แล้วกูจะรู้ไหมล่ะมึงเป็นใครกูยังไม่รู้เลยทักไปหาแอดมิน แล้วบอกเขาว่าส่งออเดอร์ผิด หมอนกูเนี่ยส่งจบไปตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาบอกอะไรวันนี้ รีบไปถามเขา ส่งผิดมึงแจ้งไปที่แอดมินไม่ใช่มาบอกกูบอกกูกูจะรู้ได้ยังไง ไปบอกแอดมินมึงสั่งตรงไหนไปบอกตรงนั้นแล้วบอกว่ามึงได้อะไรมาผิด กูขายหมอนหมดไปสองอาทิตย์แล้วเพิ่งจะมาบอก มึงไม่สร้างเหตุ มีคนเอาคลิปสั้นๆไปลงแล้วด่าอาจารย์เออด่ากูไปเถอะ สังคมไทยมันปัญญาอ่อนเชื่ออะไรง่ายๆ โง่ ฟังไม่จบด่า แต่เอาจริงนะ กูไปดูของข่าวสดใช่ไหม กูไปดูนะ กูเห็นมีแต่คนเห็นด้วยกับกูกูไม่เห็นมีใครด่ากูเลย ด่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับกู บางทีอ่ะมึงจะปั่นอะไรอ่ะมึงหัดแหกตาดูคอมเมนต์บ้าง ตอนแรกมีคนบอกว่าคนเอากูไปด่าเต็มไปหมดในช่องข่าวสด กูเลยมีคนส่งให้กูกูเลยไปดูเองกูนั่งไล่ดูคอมเมนต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับกู สิบเปอร์เซ็นต์ ด่ากูเพราะไอ้พวกนั้นปัญญาอ่อนฟังคลิปไม่จบ พวกนั้นพวกโง่เศษเสี้ยวคนโง่ไม่ต้องมาคุยกับกูเสียเวลา กูไม่คุยกับคนโง่กูถนอมเวลามานั่งด่าพวกมึงดีกว่า เสียเวลามาก กูบอกแล้วใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู กูมีหน้าที่ในการด่า รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็เรื่องของมึง วันนี้มีอาจารย์อาจารย์มีไปออกรายการท็อปนิวตอนบ่ายสองรายการสด คุยเรื่องทิศอาจนี่แหละ ออกกับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา วจนะแห่งโลกธรรมคืออะไร ไม่รู้วจนะอะไร ตอนหลังมึงมาพิมพ์อย่าพิมพ์ซ้ำอย่างนี้นะ ปีหน้าเล่นการเมืองไหมปีนี้กูว่าบวชแล้วจ้าจะเอามาปีหน้าเล่นรายการเมืองกูไม่เล่นการเมืองหรอก สิ่งเดียวกูจะไม่ทำคือการเมือง เสียเวลากูเคยคิดอยากจะเป็นสสนะกูจะไปยืนด่าพวกสสในรัฐสภากูเคยคิด มึงคิดดูปากกูขนาดเนี้ยถ้ากูอยู่ในสสกูบอกให้นะถ้ากูเป็นสสกูเป็นดาว ดาวสภานะจะไม่ใช่ดาวซินโดรม กูเป็นดาวกูบอกให้ มึงจำไว้ถ้ากูไม่สอนถ้ากูสอนธรรมะกูจะดังด้านธรรมะถ้ากูเป็นนักการเมืองกูจะดังด้านการเมืองแล้วกูจะเป็นที่โดดเด่นมากด้วย มึงดูปากกูนี่ แล้วเวลากูกัดอะไรนะกูกัดไม่ปล่อยไม่มีคำว่าปล่อยกูจะจี้เลยกูจะบอกให้ กูจะเป็นคนโดดเด่นที่สุดในสภา คู่แข่งเต้พระรามเจ็ด กู เบียร์ พระรามพระลักษณ์ หน้าทอง กับดอกทอง ถ้ากูเป็นผู้นำม็อบนะ ม็อบนั้นคนบานกูบอกให้ กูนี่ตัวปั่นเก่งเลยกูจะบอกให้ แล้วมึงดูเสียงกูเวลาด่ามีพลังขนาดไหนแล้วกูชักจูงคนขนาดไหนมึงดู โอ้ยถ้ากูทำนะ บรรลือ สนุกมันกูบอกให้ แล้วปากกูด่าสนุกขนาดนี้มึงคิดดูเวลากูด่าสมมุติถ้ากูเป็นฝ่ายค้านกูด่ารัฐบาลมันขนาดไหน แล้วถ้ากูเป็นรัฐบาลกูจะอภิปรายเก่งขนาดไหนมึงดูแล้วกัน